สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้ได้มีโอกาส มาสวนมังคุดนะครับและก็สวนทุเรียน ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับเพื่อนๆ เลยถือโอกาส ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชม ในช่วงนี้ประมาณเดือน ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับปี 2567 นี่ครับ ทุเรียนกำลังสวยๆเลยนะครับ มังคุดก็กำลังออกลูกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูมังคุดก่อนนะครับ มังคุดต้นใหญ่เลยนะครับ ลูกยังไม่แก่นะครับเพื่อนๆลูกยังออกสี เขียวๆอยู่ เนี่ยครับ นี่ต้นมังคุดนะครับ ต้นสวยเลยนะครับ ด้านข้างนี้น่าจะเป็นต้นหมากนะครับเนี่ย ปลูกไว้ริมทาง เป็นแถวเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูทุเรียนกันนะครับ ทุเรียนเขตนี้ไม่ทราบเป็นพันธุ์อะไรนะครับ นี่ครับต้นสวย นี่เลยดูต้นนี้เลยครับนี่ ต้นเล็กอยู่นะครับทุเรียนสาวแต่ว่าลูกดกมากเลย ก้านยาวหรือเปล่าเนาะ นี่ครับ ดูลูกเขานะครับเต็มต้นเลย นู่น อีกต้นหนึ่ง นี่กำลังสวยเลยนะครับนี่งามดีจังเลยต้นนี้ เป็นสวนทุเรียนเลยครับมุมนี้นะครับ มีหลายต้นเลย ดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ยังดกเลยนะครับ นี่ ผลเต็มเลยนะครับเป็น10เลย เต็มต้นเลยครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ ปีนี้ถือว่าดกใช้ได้เลย ดูต้นไหนอีกหน่อยสิ กำลังให้น้ำเลยครับด้านใน นี่ครับ ถือเป็นครั้งแรกเลยครับที่มา เยี่ยมชมสวนทุเรียนที่จันทบุรีนะครับ ใครสนใจนะครับจะมาหาทุเรียนรับประทานก็ เชิญได้นะครับช่วงนี้ทุเรียน เขตจันทบุรียังอยู่เยอะนะครับ ยังอยู่เยอะเลย นี่ครับ ต้นนี้ใหญ่หน่อย นี่ต้นนี้ต้องห่อแล้วครับนี่ ใช้ถุงห่อไว้ ครับท้ายสวนม่วนเกษตรนะครับรู้มาบอกหมดนะครับ วันนี้มาเยี่ยมชมสวนทุเรียนกันที่เมืองจันทบุรีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่ครับดูเขาปลูกเป็นสุมเป็นโคกเลย